Good evening, my fellow Americans.
ประธานาธิบดีโจ ไบเดนของสหรัฐได้แถลงที่ห้อง
We're facing an inflection point in history.
ทำงานรูปไข่
One of those moments where the decisions we make today will determine the future for decades to come.
ในทำเนียบขาวนะ คะ ประกาศเลยว่าตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับความมั่นคงแห่งชาติของอเมริกา
That's what I'd like to talk with you about
ในการที่อิสราเอลกับยูเครนจะประสบความสำเร็จในสงครามของพวกเขา ทำให้ในคืนวันพฤหัสบดีนี้ ที่สหรัฐต้องเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งที่ลึกซึ้งในต่างประเทศ ที่ไม่อาจคาดเดาได้ถึงสองครั้ง ในขณะที่เขาเตรียมของงบประมาณอีกหลายพันล้านดอลลาร์เลยค่ะ เพื่อที่จะใช้ในการช่วยเหลือทางทหารให้กับทั้งยูเครนและอิสราเอลด้วย ไบเดนบอกด้วยนะคะว่า โลกไม่สามารถยอมแพ้ต่อวิธีแก้ปัญหาระหว่างสองรัฐ ต่อความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ได้ โดยบอกด้วยว่าแม้จะยากลำบากแค่ไหนแต่เราไม่สามารถละทิ้งสันติภาพได้ เราไม่สามารถละทิ้งวิธีแก้ปัญหาแบบสองรัฐได้ ชาวอิสราเอลกับชาวปาเลสไตน์สมควรที่จะมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย มีศักดิ์ศรีและสันติสุขเท่าเทียมกันค่ะ